เรื่องนุ่นนะครับ ก็ ตอนนี้นุ่นมีคนขับแล้วนะลูกทุกคนก็รู้แล้วนะเมื่อคืนนะครับ เพราะว่า คนขับก็คือบอกตรงๆว่าเป็นเพื่อนนุเหมือนกันนะครับ คือการขับรถเนี่ยเราต้องหาคนสนิทเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันได้ นะครับ เป็นเพื่อนของนุสมัยเรียนนะครับ อยู่แถวนครปฐม นะครับ เขาก็สนิทกับเชน เชนขับรถนุนะครับ ก็ พอไปพักก็พักด้วยกัน เพราะว่าการเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันจะอยู่กันง่าย นะครับ กินไหนนอนไหนกินไหนนอนนั่นนะครับ สนุกไหนก็สนุกนั่นเหนื่อยก็เหนื่อยพร้อมกันนะครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ อย่างที่ผู้จัดการนะครับลูกสันนะครับ ได้แถลงไปแล้วนะครับ คือลูกสันก็เป็นเพื่อนแนทนี่แหละเป็นเพื่อนนุจะเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องเป็นเพื่อนนุก็เอามาร่วมทำงานกันนะครับเขาก็แนะนำปรึกษากันว่าเอาคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่สนิทนะครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงลูกนุ่นนะครับ ตอนนี้ลูกนุ่นมีคนขับแล้วแล้วก็มีคนแต่งตัวแล้วนะครับ ก็คือน้องไทยนะครับตอนแรกจะให้น้องไทยขับ แต่น้องไทยบอกหนูไม่กล้าขับหนูขอแต่งตัวเก็บชุดดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ้านบารมีนะครับ คนขับคือ น้องพ่ออาเธอร์ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ นี่ถูกต้องแล้วนะครับเป็นพ่อของน้องของพ่ออาเธอร์ ที่ทุกคนเห็นนะครับ จากที่เด็กไม่ได้เป็นสายเลือดลิเก แต่อยากเล่นลิเกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอาเธอร์ด้วย อาจจะได้เจอน้องอาเธอร์ที่กำแพงแสนนะครับ เพราะว่าอาจจะมาหาคุณพ่อและมาร่วมทำการแสดงนะครับพ่อเห็นแล้วชอบ พ่อแม่ไม่เป็นลิเกครับ แต่ชอบดูลิเก เพราะติดดำดงนะครับฝากความเป็นดูให้กับน้องอาเธอร์นะครับยามไม่เล่นก็ฝากรางวัลให้กับน้องอาเธอร์ด้วยนะครับ หมดข้อมูลที่พ่อแหลกวันนี้ก็ให้กับทุกคนเข้าใจได้ว่าใช่ครับ ชื่อลูกตีนะครับ หมูยิ้มวันนี้พ่อไม่ไปเลยไปครับ ใครเป็นคนขับรถพี่นุ่นครับพ่อเป็นเพื่อนนุนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพื่อนนุเพื่อนเจน นะครับ เพื่อนน้ำเขาจะเป็นเพื่อนกันหมด แล้วมันจะอยู่กันได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณนะครับ